ทายที่แท้จริงก็จะเริ่มต้นขึ้น ถ้าหากการปรากฏตัวของอาณาเขตในครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทรัพยากรที่ฉันรวบรวมได้ จะทำให้ฉันก้าวหน้าคนอื่นไปถึงหนึ่งเดือนเต็ม ทันทีที่ก้าวออกจากจุดเริ่มต้น จะไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีกแล้ว ภารกิจมีเงื่อนไขทั้งหมด สาม ข้อ โดยมีเวลาเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ถึงแม้ฉันจะยังพอมีพลังจากชาติก่อนหลงเหลืออยู่บ้าง แต่สภาพร่างกายในตอนนี้ไม่ได้ดูดีนัก ต่อให้เป็นแค่อาณาเขตระดับเริ่มต้น แต่การต้องรับมือกับซอมบี้ธรรมดา สิบห้า ตัว กับซอมบี้กลายพันธุ์อีกหนึ่งตัวสำหรับฉันในตอนนี้ ถือว่ากดดันเอาเรื่องเลยทีเดียว ลำดับความสำคัญแรกคือต้องระบุตำแหน่งของ safe house ให้ได้ก่อน แล้วค่อยเริ่มทำภารกิจ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้หนีเข้าไปหลบภัยทัน ระดับความยากของภารกิจ แถมบรรยากาศในอาณาเขตนี้มันดูต่างจากในชาติที่แล้วชอบกล เฮ้ย เกือบไปแล้ว ขยับไปข้างหน้าอีกนิดเดียวได้ซวยแน่ ถึงแม้จะเป็นแค่ซอมบี้ระดับเริ่มต้น แต่พละกำลังของพวกมันเหนือกว่ามนุษย์มาก ถ้าพลาดโดนกัดแล้วเข้า safe house เพื่อรักษาไม่ทันก่อนที่เชื้อจะลาม ก็จะกลายเป็นซอมบี้ไปโดยสมบูรณ์ การจัดการพวกมันตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย พอพวกมันล็อกเป้าเหยื่อได้ ก็จะโจมตีไม่ยั้ง การโจมตีเพื่อขัดขวางไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของพวกมัน จุดอ่อนเดียวของมันคือหัวเท่านั้น ภารกิจพิเศษกำจัดซอมบี้ธรรมดาหนึ่งตัว เวลาที่เหลือ ห้าสิบหก นาที safe house ในอาณาเขตระดับเริ่มต้น มักจะซ่อนอยู่ไม่ลึกนัก ถ้าเดินย้อนทิศทางมาจากจุดเกิด ก็น่าจะหาเจอ ลองลงไปดูข้างล่างก่อนแล้วกัน ในอาณาเขตนี้มีแค่ฉันตัวคนเดียว ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวถ้าพลาด ต้องพยายามเลี่ยงฝูงซอมบี้ และเก็บแรงไว้จัดการเจ้าตัวกลายพันธุ์ตัวสุดท้ายนั่น เฮ้ซอมบี้กลายพันธุ์เหรอ อัปเดตภารกิจพิเศษ แขนแกร่งระดับ สิบ มีพละกำลังมหาศาล มาเร็วกว่าที่คิดแฮะ อึก แรงเยอะเป็นบ้า โชคยังดีที่เป็นประเภทคลุ้มคลั่ง แต่ถ้าโดนมันจับได้ ร่างกายคงแหลกคามือแน่ ในช่วงแรกของวันสิ้นโลกในชาติที่แล้ว เจ้านี่มันคือฝันร้ายของมนุษยชาติชัดๆ ขืนสู้กันซึ่งซึ่งหน้า โอกาสรอดริบหรี่ ต้องถอยไปตั้งหลักก่อน ภูมิประเทศตรงนี้ฉันเสียเปรียบ แรงมันเยอะกว่าฉัน จะประทะตรงๆไม่ได้ จากประสบการณ์ในชาติก่อน เจ้านี่นิสัยมุทะลุดุดัน รูปแบบการโจมตีไม่ต่างจากซอมบี้ธรรมดาเท่าไหร่ ต้องใช้จุดนี้ล่อมันไปในพื้นที่ที่ฉันได้เปรียบ
เกือบจะล้มมันได้แล้วเชียว บ้าเอ้ย โดนล้อมจนได้ การต้องมาล้มลงตรงนี้ มันคือความอัปยศสำหรับฉัน ทั้งการทรยศหักหลังที่ได้รับ ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็ต้องมีชีวิตรอด ไม่ว่าจะเป็นความแค้น หรือเกียรติยศที่เดิมทีเป็นของฉัน ชาตินี้ฉันจะทวงมันคืนมาด้วยมือคู่นี้ นึกไม่ถึงว่ามันจะตอบสนองได้เร็วขนาดนี้ พลาดโอกาสสังหารมันไปจนได้ สมรรถภาพร่างกายของฉันตอนนี้มันแย่เกินไป การโจมตีใส่แขนที่เสริมแกร่งของมัน แทบไม่สร้างความเสียหายอะไรเลย สถานการณ์ตอนนี้วิกฤตกว่าที่คิดไว้มากอะ safe house อยู่ที่ชั้นหนึ่งนี่เอง เพื่อความปลอดภัย ขยับเข้าไปใกล้ safe house ก่อนดีกว่า ร่วงลงมาจนได้ โถเอ้ย กัดไม่ปล่อยเลยนะ อาอยู่นิ่ง ๆ สักทีสิวะ อยาก ที่นี่มีแค่ผ้ากอสพื้นฐานกับขวานธรรมดาเล่มเดียว ทรัพยากรแค่นี้ไม่พอให้ทำภารกิจสำเร็จได้เลยสำหรับฉันตอนนี้จะผิดพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว Zero Tolerance นี่คือก้าวแรกบนเส้นทางแห่งการแก้แค้น และเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดด้วย ค่อยๆ ขยับไปทาง safe house ดีกว่า การถอยออกมาตั้งหลัก คือทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ชิ โดนเจอตัวแล้วเหรอ ขืนอยู่ตรงนี้ต่อไปอันตรายแน่ อาศัยจังหวะนี้ซ้ำแผลเดิม เพื่อลดทอนพลังของมันให้มากที่สุด ดูท่าขวานเล่มนี้ คงรับมือได้อีกไม่นาน เมื่อซอมบี้สัมผัสได้ถึงอันตรายถึงชีวิต มันจะเข้าสู่สถานะคลุ้มคลั่ง ความกระหายเลือดของมันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ตอนนี้มันเหลือแขนโจมตีแค่ขาต้องบีบให้แขนข้างนี้ของมันอ้ายบ้าเอ้ย การโจมตีเมื่อกี้ผลักดันมันไม่ได้เลย อีกแค่นิดเดียวแท้ๆ ขยับตัวไม่ได้ ถ้าโดนกัดต้องกลายเป็นซอมบี้แน่ จุดจบของฉันก็จะเหมือนกับชาติที่แล้วไปเป๊ะ ทำไม ทำไมต้องให้ฉันมาเจอเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันพยายามแทบตายเพื่อจะมีชีวิตรอด แต่ผลสุดท้ายกลับ เสียงนั้นอีกแล้ว สำเร็จ เกิดอะไรขึ้น เหมือนฉันจะฟังรู้เรื่องแฮะ เจ้านาย อยู่นิ่ง ๆ ก่อน บาดแผลกำลังสมานตัว นี่มันเรื่องอะไรกัน ไวรัสซอมบี้ไม่ได้ทำให้ฉันกลายร่าง